ยาต้านความแก่จากไวน์แดง
น่าสนใจนะคะ ลองดูนะคะ ไปที่อังกฤษค่ะ เขามีการคิดค้นตัวยาที่เชื่อว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะต่อต้านความแก่ชราได้นะคะ ซึ่งสารดังกล่าวเป็นสารที่สกัดได้จากไวน์แดง
เป็นสารสกัดนะฮะต้องย้ำว่าเป็นสารสกัด
สกัดค่ะไม่ใช่ว่า กลับบ้านดื่มกันดีกว่าไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่กระดกเลยเนี่ยไม่ใช่นะฮะ
เขาสกัดมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาเชื่อว่าจะทำให้มนุษย์อายุยืนยาวได้ถึง 150 ปี ในรายงานเนี่ยบอกว่าสารดังกล่าวคือสาร เรสเวลาทรอลค่ะ ซึ่งพบอยู่ในไวน์แดงแล้วก็ยังมีคุณสมบัติต่อต้านมะเร็งและโรคเบาหวานประเภท 2 ได้อีกด้วย สารนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นโปรตีนในร่างกายที่ชื่อว่า SIRT1 ตลอดจนเอนไซม์ต่างๆในร่างกายให้ทำงานดีขึ้น ซึ่งโปรตีนดังกล่าวมีคุณสมบัติต่อต้านการแก่ชราได้ แล้วก็ได้มีการทดสอบสารสกัดตัวนี้กับผู้ป่วยต่างๆ ทั้งที่เป็นมะเร็งแล้วก็เบาหวานแล้วก็โรคหัวใจ
ครับ
พบว่าผลออกมาในทางบวกนะคะส่วนทางด้านเดวิดซิงแคลร์ค่ะศาสตราจารย์ทางด้านพันธุกรรมจากฮาร์วาร์ดนะคะ บอกว่ายาตัวนี้แตกต่างจากยาอื่นๆ เพราะว่าสามารถป้องกันได้หลายโรคมากๆ แล้วก็มีผลที่น่าสนใจก็คือทำให้แก่ช้าลง
ที่สำคัญ
โปรตีน SIRT1 เนี่ยนะคะ ปกติจะสามารถทำงานในร่างกายมนุษย์ได้เองโดยธรรมชาติอย่างเช่น เมื่อเราออกกำลังกายมากๆ มันจะผลิตขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าก็สามารถได้รับผ่านการกระตุ้น
ครับ
จากสารตัวกลางที่พบในไวน์แดงด้วยเช่นกัน